สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นประจำอีกแล้วบน channel แห่งนี้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะนำเสนอข่าวการย้ายทีมเช่นเคยมีดี Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของข่าวลือข่าวการย้ายทีมก็นำมาฝากกันเช่นเคยสรุปแบบรวดเร็วกระชับฉับไวนะครับกับรายการสรุปตลาดนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบหก ครับ อาร์เซนอลพร้อมกระโดดร่วมวงล่าตัวมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปีของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลส เดอะมิเรอร์ อย่างไรก็ตามเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มั่นใจจะสามารถคว้าเกฮีได้เร็วๆนี้โดยเชื่อว่าจะปัดหน้าคู่แข่งสำคัญอย่างหงแดงลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลได้สำเร็จ เดอะสตาร์ ท็อตแนมสเปอร์บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซูซ่าแบ็กซ้ายชาวบราซิลในวัย สิบเก้า ปีของสโมสรซานโตสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเตรียมเดินทางย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟาบริซิโอโรมาโน วูฟแฮมตันมั่นใจจะรั้งตัวมาเตอุสมาเน่แข้งเยาวชนชาวอังกฤษในวัย สิบแปด ปีเอาไว้กับทีมได้ในเดือนมกราคมนี้โดยสโมสรยืนกรานว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายในราคาใดๆเดลี่เมล โอมามามูชกองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบหก ปีไม่มีแผนย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองนี้โดยตั้งใจที่จะอยู่สู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมต่อไปฟอร์เรียนเพลตเทนเบิร์ก เรอัลมาดริดกำลังเร่งเครื่องให้ความสนใจในการคว้าตัวนิโก้ชลัตเตอร์เบกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบหก ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากที่ไดโยอูปาเมกาโนกองหลังชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคาดว่าจะจรดปากกาต่อสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบิล แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจคว้าตัวไมเคิลคาโยเด้แบ็คขวาทีมชาติอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเบรนท์ฟอร์ด คอร์ตออฟไซด์ เรอัลมาดริดพร้อมพิจารณาปล่อยตัวอันโตนี รูดิเกอร์ในเดือนมกราคมนี้ด้วยราคาราว สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เก้า ล้านปอนด์โดยมีอดีตต้นสังกัดอย่างเชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจกองหลังชาวเยอรมันวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ฟิชาเคส ดานิโล ดูคีเซนเตอร์แบ็กชาวดัชในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของยูเนียนเบอร์ลินตกเป็นข่าวว่าสนใจย้ายไปร่วมทีมลีดส์ยูไนเต็ดอย่างมากเพื่อจะได้ร่วมงานกับกุนซือดานิเอลฟาเค่ทีมทอล์ก แอสตันวิลล่าบรรลุข้อตกลงกับไบรอันมัตโจกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติลักเซมเบิร์กในวัย สิบหก ปีจากสโมสรเมสด้วยราคา สิบ ล้านปอนด์ฟาบริซิโอโรมาโน ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงทางวาจาในการคว้าตัวมอ เอ็น ดี ไอ ประกันหลังดาวรุ่งชาวเซเนกัลในวัย สิบเจ็ด ปี จากสโมสรอาร์มิตี เอฟ ซี โดย เอ็น ดี ไอ ซึ่งเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้านซ้าย ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งอนาคตไกลที่หงแดงปิดดีลได้ ต่อจากอีเฟียนี่เอ็นดุกเวเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ชาวออสเตรีย ที่สอยมาจากออสเตรียเวียนนาเมื่อสัปดาห์ก่อน ฟาบริซิโอโรมาโน อองตวนเซเมนโยสตาร์ตัวรุกชาวกาน่าผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบสอง กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อย โดยจะมีการเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ เบนเจคอบส์ แอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างกำลังให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับโอมามามูชกองหน้าดาวดังชาวอียิปต์ซึ่งกำลังกลายเป็นแข้งส่วนเกินที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยตอนนี้ทัพเรือใบสีฟ้าจ่อได้ตัวอองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธแล้ว คอร์ตออฟไซด์ ลาซิโอปิดดีลคว้าตัวเคนเนตเทเลอร์กองกลางชาวดัชของอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่ราคา สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท บวกกับส่วนเสริมตามเงื่อนไขต่างๆ อีกจำนวน สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยจะสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ฟาบริซิโอ โรมาโน Official เซาแธมป์ตันยืมตัวดานิเอลเปเลสผู้รักษาประตูชาวอิสราเอลของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ Official เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวคียานาฮูแฟร์กองหลังชาวดัชของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ Official ลาซิโอคว้าตัวเปตาลัตคอฟกองหน้าเลือดเซิร์ฟจากเรดบูลซาบัวด้วยราคา สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ Official เฟเนบาเช่คว้าตัวมัตเตโอเกนดูซี่กองกลางชาวฝรั่งเศสจากลาซิโอด้วยราคา ยี่สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสามสิบหก ล้านบาท บวกกับส่วนเสริมตามเงื่อนไขต่างๆอีก สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับถ้าหากชอบคลิปรวดเร็วกระชับฉับไวเนื้อเนื้อเน้นๆเกี่ยวกับข่าวการตลาดซื้อขายนักเตะแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจสุดสำคัญให้กับภาคฟุตบอลนะครับหรือใครอยากจะ support ช่องภาคฟุตบอลมากขึ้นไปกว่านั้นตะกร้ามีสินค้าดีๆให้เลือกซื้อนะครับหรือไม่ก็กดปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างใครที่กดติดตามแล้วจะมีปุ่มสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นมาให้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆสามารถกดสมัครสมาชิกได้เดือนไหนสะดวก support ก็กดสมัครเดือนไหนไม่สะดวกก็กดยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเองสามารถสนับสนุนช่องภาคฟุตบอลได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel แห่งนี้เช่นเดิมครับ